เมื่อได้เห็นทักษะและความกล้าในการปีนผาของแพะภูเขาระดับเซียนมาเองเลย เพราะพวกมันสามารถปีนผาสูงชันได้ด้วยขาทั้งสี่ โดยไม่กลัวว่าจะร่วงหรือหล่นเลยสักนิด แพะภูเขาเหล่านี้พบได้มากในแถบเทือกเขาสูง เช่น เทือกเขาร็อกกี้ ในแถบอเมริกาเหนือ ไปจนถึงเทือกเขาสูงในแถบยุโรป เนื่องจากพวกมันมักอาศัยอยู่บนพื้นที่สูงระดับกว่า สี่พัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเล พวกมันจึงต้องมีการปรับตัวเพื่อหาอาหารและหลีกเลี่ยงจากผู้ล่า ทำให้หลายคนเรียกพวกมันว่าเป็นสัตว์ชั้นสูง แม้จะมีรูปร่างใหญ่และน้ำหนักกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม แต่การเดินบนผาไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด นั่นก็เพราะว่าพวกมันมีกีบเท้าหนาและมีร่องที่ถูกสร้างโดยธรรมชาติสำหรับยึดเกาะผาหินโดยเฉพาะ ราวกับติดกาวเอาไว้ เพื่อใช้ในการหาอาหารจำพวกหญ้า เฟิร์น มอส แร่เกลือตามผาแนวตั้ง รวมถึงหลบหนีผู้ล่าที่จ้องจะกินพวกมันอีกด้วย เรียกได้ว่ารูปร่างและน้ำหนักไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดเลย อันดับเจ็ด ตุ่นไร้ขน เห็นครั้งแรกหลายคนคงสตันกันบ้างล่ะ เพราะปกติแล้วตุ่นมักมีขนปกคลุมทั่วร่างกาย แต่ตุ่นไร้ขนนั้นแปลกกว่า เนื่องจากมีผิวหนังเหี่ยวย่น สีอมชมพู ปกคลุมร่างกายเท่านั้น ถึงรูปร่างจะไม่ค่อยมุ้งมิ้ง เหมือนกับตุ่นพันธุ์อื่นสักเท่าไหร่ แต่ความสามารถพิเศษในการเอาชีวิตรอดของมัน กลับทำให้มนุษย์ต้องอึ้ง เพราะนอกจากพวกมันจะเคลื่อนไหวลงรูใต้ดินได้เร็วแล้ว พวกมันยังอยู่รวมกันในสภาวะออกซิเจนน้อยได้นานกว่า สิบแปด นาที นักวิจัยหลายสถาบันได้ทำการทดลอง และพบว่าร่างกายของตุ่นไร้ขน มีการดึงน้ำตาลฟรุกโตสเพื่อให้พลังงานกับหัวใจและสมองให้ทำงานได้ดี แม้ในพื้นที่ที่มีออกซิเจนน้อยมาก รวมทั้งทีมนักวิจัยในลอนดอน ยังพบว่ามีสารโมเลกุลพิเศษที่เรียกว่าไฮยาลูรอนนั้น หรือ super sugar ซึ่งทำหน้าที่แยกเซลล์ในร่างกายไม่ให้กลายเป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งได้ เชื่อว่าในอนาคตอาจมีการเพิ่มสารดังกล่าวในร่างกายมนุษย์ และทำให้เรามีอายุยืนยาวขึ้นก็ได้ อันดับหก มดระเบิด อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นมดนักปาระเบิดตุมตามเหมือนกับในสงครามล่ะ แต่นี่เป็นมดระเบิดสายพันธุ์มาเลเซียที่ไม่ใช่แค่สร้างความดราม่าน้ำตาท่วมให้กับหลายคนได้เท่านั้น แต่ยังมีพิษร้ายแรงจนศัตรูต้องนอนตายกันเลยล่ะ มดงานสายพันธุ์มาเลเซียสีดำสนิท ท้องป่องโตแทบจะเท่าตัวของมันเหล่านี้ มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่แสนจะโหดร้ายไปสักหน่อย นั่นก็เพราะว่าหากในขณะการต่อสู้กับศัตรูแล้ว รู้ว่าตัวเองกำลังจะแพ้ ในท้องของมันจะเริ่มปั่นป่วน และจะเกร็งกล้ามท้องสุดชีวิตจนท้องแตก ซึ่งในขณะที่ท้องของมันแตก พิษที่สะสมอยู่ก็จะแตกกระจายออกมา โดยมันจะส่ายศีรษะและสาดพิษใส่ศัตรูรอบทิศทาง จนเป็นอัมพาตนอนหงิกงอ เหมือนโดนใบก้อนฉีกเข้าจังๆเลยทีเดียว นอกจากมดระเบิดที่ใช้วิธีระเบิดตัวตายในการต่อสู้แล้ว ปวกท้องเหลืองก็ใช้วิธีดังกล่าวเช่นเดียวกัน แม้ตัวเองจะตาย แต่ศัตรูก็ตายเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าพลีชีพยันวาระสุดท้ายเลย อันดับห้าเหยี่ยวเพเรกริน เมื่อพูดถึงสัตว์นักล่ามีปีกหลายคนคงต้องนึกถึงเหยี่ยวเป็นหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากสายตาอันแหลมคมแล้ว ยังมีความเร็วในการบิน และแผ่กรงเล็บจับเหยื่อได้รวดเร็ว หนึ่งในนักล่าที่มีความเร็วเหนือชั้นในตอนนี้ คงต้องยกให้เหยี่ยวเพเรกิน เหยี่ยวสุดอันตรายที่มาเขย่าขวัญเหยื่อผู้โชคร้ายนั่นเอง นักล่าติดปีกความเร็วสูงเหล่านี้จัดอยู่ในวงเหยี่ยวปากแหลม กระจายพันธุ์อยู่ทุกพื้นที่ของโลก แบ่งตามลักษณะได้ถึง สิบหก ชนิด มีความเร็วในการบินสูงราวๆ สามร้อยยี่สิบ ถึง ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเร็วมากขึ้นเมื่อดิ่งลงจากที่สูงประมาณ สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อโจมตีเหยื่ออย่างรวดเร็วจนตายคาที่ แล้วค่อยกินเป็นอาหาร เรียกได้ว่าความเร็วระดับนี้รถสปอร์ตยังเทียบไม่ติดฝุ่นเลย และด้วยความเร็วขนาดนั้น แน่นอนว่ามันต้องมีระบบป้องกันร่างกาย จากแรงลมปะทะ โดยในโพรงจมูกของพวกมันจะมีกระดูกอีกชั้นสำหรับกันลมโดยเฉพาะ รวมทั้งมีปีกกว้างถึงราวๆ เจ็ดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน เร็วแรงและดุขนาดนี้ เหยื่อที่ไหนก็คงหนีไม่รอดแน่ๆเลย อันดับสี่หมึกกระดอง ขึ้นชื่อว่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลแล้ว มักมีรูปร่างหน้าตาแปลกอย่างเหลือเชื่อ รวมทั้งหมึกกระดอง ที่นอกจากจะมีกระดองแข็งๆไว้ป้องกันตัวแล้ว ยังมีลวดลายสวยงามฟุ้งฟิ้ง จนนักประดาน้ำหลายคนอดใจไม่ได้ที่จะเข้าไปชื่นชมพวกมันอย่างใกล้ชิด โครงสร้างภายนอกของหมึกกระดอง เป็นแผ่นหินปูนหุ้มลำตัว หรือที่เรารู้จักว่าลิ้นทะเล ด้านในมีช่องว่าง ประกอบด้วยของเหลวและแก๊ส ด้านข้างมีครีบบางใสผิวไหวไปมา เหมือนกับกระโปรง ช่วยให้ว่ายน้ำและลอยตัวได้ดีหมึกกระดองทั่วไปมีขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร แต่ชนิดที่ใหญ่ที่สุดคือหมึกกระดองยักษ์ออสเตรเลีย มีความยาวถึง ห้าสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักกว่า สิบเอ็ด กิโลกรัม มีสัญชาตญาณในการพรางตัวอย่างดีเยี่ยม สามารถปรับเปลี่ยนให้กลมกลืน และเปลี่ยนสีตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใกล้เคียงได้ เนื่องจากร่างกายของพวกมันประกอบไปด้วยเซลล์โครมาโทโฟร์ที่จะทำให้พวกมันเปลี่ยนสีลำตัว พื้นผิว และรูปร่างได้ราวกับเวทมนต์ นอกจากนี้พวกมันยังเปลี่ยนสีได้ตามสภาวะอารมณ์ โดยเฉพาะตอนจับคู่ผสมพันธุ์ เพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามนั่นเอง นี่สินะที่เขาว่าหน้าตาดี มีชัยไปกว่าครึ่ง อันดับสาม แมงมุมดาวินบาร์ก นี่ไม่ใช่การปล่อยพลังของสัตว์โลกตัวจิ๋ว แต่เป็นการสร้างใยแมงมุมที่ทรงพลัง และเจ๋งที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะนอกจากพวกมันจะสร้างใยที่มีความเหนียวหนึบมากกว่าเส้นใยคาร่าถึงสิบเท่าแล้ว ยังสามารถปล่อยใยข้ามแม่น้ำกว้างกว่า ยี่สิบห้า เมตรได้อย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย เจ้าแมงมุมตัวนี้เพิ่งถูกค้นพบในมาดากัสการ์ในปี สอง พันเก้า ถูกตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติแก่ชาร์ล ดาร์วิน ผู้คิดค้นทฤษฎีวิวัฒนาการเพื่อเอาตัวรอดในธรรมชาติ มีการสร้างใยที่โดดเด่นสะดุดตา และมีขนาดใหญ่ยาวและแข็งแรงมาก โดยพวกมันจะปล่อยใยจากต้นไม้ที่ริมฝั่งหนึ่ง แล้วให้ลมพัดจนไปอีกด้านหนึ่ง ไปเกาะกับต้นไม้อีกต้นที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เมื่อขึงได้สำเร็จก็จะเข้าไปเสริมความแข็งแรงให้กับเส้นใย จนมีขนาดถึง สองจุดแปด ตารางเมตร เพื่อรอดักจับเหยื่ออันโอชะนั่นเอง สงสัยความสามารถของสไปเดอร์แมนที่เราเห็นในภาพยนตร์อาจจะได้มาจากเจ้าแมงมุมตัวนี้ก็ได้นะ อันดับสอง นกไลเออร์เบิร์ด หลายคนที่เลี้ยงนกแก้วหรือนกขุนทอง ต่างก็รู้ดีว่าพวกมันเลียนแบบเสียงมนุษย์ได้ แต่หากคุณได้รู้จักนกไลเออร์เบิร์ดสีสันสวยงามแล้วแล้วก็ คุณจะประหลาดใจมากกว่านั้นอีก เพราะพวกมันเลียนแบบได้เหมือนเป๊ะ จนคุณคิดว่าเป็นเครื่องอัดเสียงในร่างนกเลยก็ว่าได้ นกไลเออร์เบิร์ดเป็นสัตว์พื้นเมืองที่มีชื่อเสียงในออสเตรเลีย ตัวผู้มีหางใหญ่สวยงาม และกางออกได้เหมือนกับนกยูง มีความสามารถพิเศษในการเลียนแบบเสียงรอบตัวได้ ไม่ว่าจะซับซ้อนหรือยากแค่ไหน รวมทั้งสัตว์ป่า หรือเครื่องจักรประเภทต่างๆ ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน เนื่องจากมีเสียงและลูกคอเป็นเอกลักษณ์นี้เอง พวกมันจึงใช้ความสามารถนี้แหละ ในการเกี้ยวและจีบตัวเมียให้ตกหลุมรักได้ แต่ว่านกสวยงามเสียงไพเราะเหล่านี้กลับต้องถูกทำลายถิ่นที่อยู่ไป เนื่องจากต้นไม้ในป่าของออสเตรเลียกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกโค่นล้มตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม และได้กลายเป็นที่อยู่ของมนุษย์ ทำให้พวกมันเลียนเสียงมนุษย์ได้แล้ว ถ้าไม่อยากให้พวกมันเป็นแค่ตำนานแล้วก็อย่าบุกรุกที่อยู่ของพวกมันอีกเลยนะ อันดับหนึ่ง หมึกสายพรางตัว เมื่อพูดถึงการปลอมตัว หลายคนคงนึกถึงนักสืบฝีมือฉกาจที่ต้องปลอมตัวจับผู้ร้ายกันอยู่แน่ๆ แต่ถ้าเป็นสัตว์ทะเลล่ะ คงต้องยกให้หมึกสายพรางตัว เพราะนอกจากพวกมันจะพรางตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เนียนสุดๆแล้ว พวกมันยังแปลงร่างเป็นสัตว์มีพิษอื่นๆ รวมทั้งมี acting ได้แจ๋วสุดๆ จนแทบดูไม่ออกเลย หมึกสายพรางตัวจัดเป็นสัตว์ทะเลท้องถิ่นในแถบอินโดแปซิฟิก มีขนาดใหญ่สุดประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร พบได้มากในน้ำตื้น โดยเฉพาะบริเวณที่มีทรายหรือตะกอนเยอะๆ แน่นอนว่าเนื่องจากมีศัตรูรอบทิศทาง จ้องจะหม่ำมันอยู่ตลอดเวลา ทำให้พวกมันต้องมีวิวัฒนาการพรางตัว และ acting ให้เนียนที่สุดเพื่อเอาชีวิตรอด ด้วยการเปลี่ยนสีจากระบบเซลล์พิเศษใต้ผิวหนังที่มีลักษณะเป็นถุงเล็กๆ ได้ตามสภาพแวดล้อม จากนั้นจึงเปลี่ยนพื้นผิวด้วยการหดกล้ามเนื้อพิเศษให้ดูเหมือนกับสิ่งนั้นๆ และสุดท้ายก็คือการแสดงท่าทางให้เหมือนที่สุด แล้วค่อยๆคลานช้าๆ และหนีเอาตัวรอดไปในที่สุด acting เจ๋วได้โล่แบบนี้ น่าจะมอบรางวัลตุ๊กตาให้เลยนะเนี่ย